ครับสวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ์ จันกิติ มาจากสาขาวิศวกรรมเครื่องกล รหัสนักศึกษา หก แปด ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง วันนี้ ข้อแรกเราจะมาทำในวันนี้คือ การเคลื่อนที่เชิงมุม โจทย์กำหนดให้ใบพัดหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอจาก ห้ารอบต่อนาทีเป็น สิบห้ารอบต่อนาที แล้วหมุนไปทั้งหมด ยี่สิบสาม รอบ จงหาความเร่งเชิงมุมใบพัดนี้ โจทย์กำหนดตัวของโอเมก้าหนึ่งและโอเมก้าสองมาให้คือ ห้ารอบต่อนาทีและ สิบห้ารอบต่อนาที แล้วการเคลื่อนที่ทั้งหมดที่ทำไปหรือเซตาที่เราต้องการคือ ยี่สิบสาม รอบ นี่ในข้อนี้เราสังเกตได้ยังไงก็คือมันเป็นหน่วยรอบต่อนาที ไม่ใช่หน่วย เอส ไอ เราต้องแปลงหน่วย เอส ไอ ให้เป็นหน่วยเรเดียนต่อวินาที อย่างเช่นตัวของโอเมก้าหนึ่ง ห้ารอบต่อนาที เราแปลงเป็นเรเดียนต่อนาทีอย่างนี้สังเกตได้ว่าเราต้องการจะตัดตัวแปรสองตัวแปร คือรอบและนาที เราต้องการจะตัดตัวรอบ แล้วก็เอาสองพายเรเดียนไว้ด้านบน แล้วเอาหนึ่งรอบไว้ด้านล่าง แล้วเราต้องการตัดนาที แล้วก็เอาหนึ่งนาทีไว้ด้านบน แล้วเอาหกสิบวินาทีไว้ด้านล่าง เพราะหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที หนึ่งรอบเท่ากับสองพายเรเดียนแล้วเมื่อทำการคูณกัน คิดเลขออกมา โอเมก้าหนึ่ง จะได้ ศูนย์จุดห้าสองสาม เรเดียนต่อวินาที ส่วนถ้าเราต้องการที่จะรู้ตัวของ สิบห้ารอบต่อนาที เราสามารถใช้สูตรเดิมได้ แต่เราต้องเปลี่ยนเลขเมื่อเปลี่ยนเลขแล้ว แล้วก็คิดเลขเหมือนเดิม เอา สิบห้าคูณสองพาย แล้วหารด้วยหกสิบ เมื่อคำนวณออกมาจะได้ หนึ่งจุดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เราใช้ทศนิยมสามหน่วยเราก็ใช้แค่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เจ็ด เอ้ย หนึ่งจุดห้าเจ็ดศูนย์ หน่วยเรเดียน ต่อเซก แล้วรอบล่ะ รอบหมุนไปทั้งหมด เราหมุนไปยี่สิบสามรอบ หมุนไปเซตา แปลงหน่วยเซตา ยี่สิบสามรอบ เป็น เรเดียน รอบตัดรอบ แล้วมาเอายี่สิบสามคูณสองพาย ตัวของเซตา ระยะที่ทำไปทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุด ห้าหนึ่งสาม เรเดียน เมื่อเรารู้ตัวแปรที่เราจะใช้หมดทั้งหมดแล้ว เราก็หา สูตรที่เหมาะกับการหาในข้อนี้ในสูตรการเคลื่อนที่เชิงมุม ข้อที่หนึ่ง โอเมก้าสองเท่ากับโอเมก้าหนึ่งบวก อัลฟาที เราไม่มี t และเราไม่ต้องการหา t ตัดทิ้ง โอเมก้าสองกำลังสองเท่ากับโอเมก้าหนึ่งกำลังสองบวกสองอัลฟาเซตาข้อนี้ เรามีหมด แต่เราไม่มีอัลฟาแต่เราต้องการหาอัลฟาดังนั้นข้อนี้จึงถูก เมื่อแทนค่า ดังนั้นต่อไปเราจะแทนค่าเข้าสูตร
对，前面我是给你参考的我。对，前面我前面都是参考的我。
หนึ่งจุดห้าเจ็ดศูนย์ ทั้งหมดกำลังสองได้ สองจุดสี่หกสี่ ตัดไปเป็น สองจุดสี่หก
中国แรงกระแทก
ห้า เพราะขนาดเลขสี่เป็นเลขเก้า ศูนย์จุดห้าสองสาม ทั้งหมดกำลังสอง ได้ ศูนย์จุด
ว่ามันเจ้าอย่าเกินไป
สองเจ็ด สาม บวก
我
สอง อัลฟา คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดห้าหนึ่งสาม ได้ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดศูนย์สองหก อัลฟา ทำการย้าย ศูนย์จุดสองเจ็ดสาม ไปลบกับ สองจุดสี่หกห้า ได้ สองจุดหนึ่งเก้าสอง เท่ากับ สองแปดเก้าจุดศูนย์สองหก อัลฟา แล้วทำการนำ สองแปดเก้าจุดศูนย์สองหก อัลฟา ไปหา ไปหารกับ สองจุดหนึ่งเก้าสอง จะได้ออกมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าแปด ดังนั้น อัลฟา ในข้อนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าแปด เรเดียน ต่อ วินาทีกำลังสอง ครับ
เจ็ด